เพื่อนสุขภาพ สวัสดีค่ะ หากคุณมีอาการเจ็บและแน่นหน้าอกอย่างรุนแรง นั่นคือสัญญาณอันตรายต่อหัวใจที่อาจจะทำให้คุณเสียชีวิตได้ค่ะ โรคหัวใจที่ทำให้คนไทยเสียชีวิตมากที่สุด ได้แก่โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด หรือหลอดเลือดหัวใจตีบ แบ่งเป็นแบบเฉียบพลันและแบบเรื้อรังนะคะ
และเจ็บหน้าอกที่เป็นลักษณะเฉพาะของโรคหัวใจขาดเลือดเนี่ยคือเจ็บตื้อๆบีบๆเหมือนกับมีใครมาเหยียบมีใครมาทับเพราะฉะนั้นการรักษาคือการใช้ยาละลายลิ่มเลือดส่วนการรักษาอีกวิธีหนึ่งก็คือใส่สายลงไปดูดลิ่มเลือดออก แล้วตามด้วยการทำบอลลูนใส่ขดลวดถ่างขยาย ค้ำยันผนังเส้นเลือดไม่ให้ยุบตัว
การไปพบแพทย์ทันทีเมื่อมีอาการจะช่วยให้มีโอกาสในการรักษาให้หายขาดได้มากขึ้น สนับสนุนโดยองค์การเภสัชกรรม